เอามา <coughs> เจอกับเด็กกบแล้วก็ ก่อนที่จะไปแก๊ง จี จี เนี่ย แก๊งคุณโจพร้อมไหมฮะ สวัสดีคุณซูเปอร์เลโอด้วยครับ สวัสดีครับ มาครับเกมที่สองครับ สีเขียวตรงนี้ฮะ คุณใจแอนเป็นคิวบาร์นะครับ ด้านบนตรงกลางสีแดงนะฮะ อาจารย์เยสนะครับ นะ เป็นคิวบาร์เช่นเดียวกัน แล้วก็ด้านล่างด้านลิ้นมากัน ด้านล่างสุดตรงนี้ครับนะฮะ คุณโนบิตะนะครับเป็นอิรักเช่นกันสีส้มฮะ
อ๋อโซเวียตทั้งหมดเลย
ใช่ครับ แล้วฝั่งขวาตรงนี้สีม่วงนะฮะ เด็กเลวนะครับ เป็นคิวบาร์ครับ ด้านบนตรงกลางนี้เด็กดีครับ เป็นอิรักครับ สีเหลืองแล้วก็บนสุดตรงนี้เลยนะฮะ สีน้ำเงินครับ เด็กวาร์ป เป็นคิวบาร์ครับ เดี๋ยวดูครับ ส่งน้องหมามาวิ่งกัดกันเล่นไปก่อนครับ โอ้โห แล้วสีเหลืองเด็กดีนี่วิ่งทะลุแนวต้านมาอีกแล้วครับ อีกตัวหนึ่งก็วิ่งขึ้นข้างบนครับ สุดยอดเลย เห็นหมดแล้วนะฮะ ว่าสีแดงนี่มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวดู นี่แหละฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ โดนยิงยังไม่ตายครับ
เอาออตโตมัน
โอ้ย ตรงนี้กัดคอไปหนึ่งทีครับ สีม่วง เด็กเลว ฝั่งนี้มีทะลุแนวต้านมาสักตัวไหม ไม่มีเลยนะครับ แก๊งโดเรมอนนี่ลำบากแล้วฮะแบบนี้ ไม่มีเปิดแผนที่มาสักตัวเลยครับ มีแต่น้องหมาฝั่งนี้ครับ วิ่งทะลุแนวต้านมา แล้วต้องส่งแมงมุมมาเคลียร์หรือเปล่าครับ นี่แหละครับ แมงมุม ดูครับ ดูเล่นครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวดูสักหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไงครับ เด็กวาร์ป เด็กวาร์ป เด็กวาร์ปว่ายังไงครับ เดี๋ยวดูครับ พยายามวิ่งเปิดแผนที่อยู่ รับกระสุน อุ้ย อุ้ย โอ้โห ดูเล่นครับ อืม อยู่ดีๆมาเคลียร์รถแร่สองคันของสีแดงครับ ต้องสร้างรถฐานซ่อมอย่างด่วนนะครับแบบนี้ อุ้ย มันจะพังเอานะฮะน่ะ ดูครับ ฐานซ่อมต้องวางด่วนๆแล้วแบบนี้ นั่นแหละครับ ได้คันเดียวแน่นอนครับ สองคันไม่น่าทันครับ ทันหรือเปล่า อุ้ย พังทั้งคู่ อู้เสียหายแบบนี้ อู้โดนอาจารย์เยส อือรถแร่หายไปสองคันแบบนี้ครับ อู้สีน้ำเงินนี่เด็กวาร์ปนี่แสบจริงฮะ โอ้แล้วด้านบนนี่อุดนะฮะ ใจแอนนี่อุดเหนียวเหนียวนะฮะ ไม่ให้มาครับ ตรงกลางนี่ยังไงครับ เดี๋ยวต้องดู ยิงอยู่ อืม รับเหนียวเหนียวตรงนี้ โอ้ยโผล่เข้าไป ลึกอีกครับ
Our ally is under attack.
อาจารย์เยส หัวร้อนนะฮะ โอ้โดนแมงมุมไปหนึ่งตัว
Beacon detected.
ยิงทิ้งหรือเปล่าครับ นี่ครับ ส่งสัญลักษณ์บอกเพื่อน นั่นแหละครับ เรียบร้อย แล้วหุ้ยจะเอาคืนครับ
Our ally is under attack.
จะเอา คืนครับ ยังไงครับ ตรงมาโอ้ยแมงมุมเข้าเลยครับ ยิงทิ้งเลยครับ ไม่คุ้มครับชุดนี้ หลายตังค์ โอ้แล้วดูครับใจแอนนี่ยังแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้แต่อาจารย์เยสนี่โดนชุดนี้เข้าไปนี่ หนักเอาการครับเงินทองไม่เหลือเลยครับ โอ้แล้วโรงแรกแกก็ไม่มี เงินแกก็ไม่มีครับ ลำบากแล้วครับ อาจารย์เยส โอ้โหเด็กกอบอกแก๊งนี้นี่สุดจริงๆฮะ แก๊งโจนี่อยู่ไหมฮะคุณโจชบาคุณ <coughs> ออยสลิปน็อตนะฮะ ลงไหมครับเกมถัดไปครับแก๊งโจ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะให้เป็น ทีมอเวนเจอร์ก่อนแล้วกันนะฮะรวบรวมกันมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเชิญแก๊งจีจีมาเล่นด้วยกันนะ ดูครับแล้วดูเขาเล่นครับเหมือนคนเดียว control นะครับมาเป็นกองเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกองโอ้ ดูครับ มากันเป็นกองแบบนี้แล้วใครจะไปสู้แกล่ะครับเนี่ย โอ้โหสามัคคีคือพลังครับ นี่ต้องเรียกแก๊งจีจีมาสู้หน่อยฮะ
สามสี
ดูเขาเล่นครับ โอ้เกมนี้ไปเร็วสมควรครับสี่นาทีกว่า แล้วเขามาพร้อมกันเงี้ยโผหนักๆครับดูครับ อือหือโถมแนวลึกเข้าไปเลยครับนี่ใจแอนนี่พยายามจะส่งแมงมุมมาช่วยนะ ทำได้ดีอยู่นะครับแต่ว่ามัน เขามาเยอะจริงๆครับน่าจะไม่ไหวครับ
Player defeated. Player defeated.
มาแล้วครับด้านบนตรงนี้ โอ้โหเด็กดี มาคู่กับทางด้านของเด็กวาร์ปแล้วก็เด็กเลว โอ้ชุดนี้มันไม่ไหวจริงๆครับ หนักเอาการนะบางมีนส่งดาวสิบดวงขอบพระคุณบางมีนด้วยนะครับขอบพระคุณครับบางมีน อืมเรียบร้อยเลยครับห้านาทีสิบเก้าวินาทีฮะแก๊งโดเรมอนโดนไปแล้วครับ โอ้เด็กกอบอชุดนี้นี่มันแข็งแกร่งจริงครับ เด็กดี หกหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะฮะเด็กวาร์ป ห้าหมื่นห้าพัน คะแนนนะเด็กเลวนี่ สี่หมื่นสองพัน คะแนนนะครับใจแอน หนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนนโนบิตะ เก้าหมื่นแปดพัน คะแนน เก้าพันแปดร้อย คะแนนขออภัยแล้วก็อาจารย์เยสครับ สามพัน คะแนนครับ